แล้วมึงเรียกที่เหรอ
ใช่ ไอ้ใหญ่เฉยไม่เรียก
อันนี้กิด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 เขาดีครับ
เขาเขาเลยครับ เรื่อง เรื่องอะไรวะ หัว อะไรอ่ะ
พระราชาเรียกน้องผมเข้าไปเข้าไปคนเดียวนะทุกคนนะผมไม่ได้เข้าไปเขาบอกว่าให้เรียกไปให้คนเดียวคือเล็ก แล้วก็เขาไม่ได้บอกว่าจะคุยเรื่องอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรจะจะบอกเนี่ยเขาไม่ได้บอกขอให้น้องเข้าไปก่อน
ไม่ต้อง ยาย ผมกลับไปก่อนเลยก็ได้
แล้วเล็กอะเล็กอยู่ไหน
ไอ้เล็กมึงไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยว
ทำไมเป็นไรทำไมไม่ออกมา
พระราชาเขาอันนี้ไง ถ้ามันเรื่องเกี่ยวกับพวกแหวนนะเขาถือว่ามันเป็นกบฏให้กับพวกกบฏหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคน
พาไปเรื่อยนะครับผม
ตอนนี้ผมกับเล็กก็กำลังจะเดินเข้าป่าไปแล้วตอนนี้อยู่ทางเข้าทางที่จะไปที่น้ำตกที่ท่านฤาษีเคยอาศัยอยู่
แล้วก็เป็นที่ของพวกอาพญานาคที่ออกมากับพระธิดา
ใกล้ใกล้ๆกันใช่ปะ
ออกมารับเราลงไปเมืองบาดาลทุกคนนะจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งผมไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้เจอกับเหล่าพญานาคอีกหรือเปล่า
ใช่จะไปดู
หรือ ถ้าเจอท่านฤาษีเราจะกราบไหว้ท่านฤาษีนะทุกคนนะ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเผื่อก็อยากให้พี่ทุกคนได้รับบุญด้วยกันแล้วก็อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้มาก็
ใช่
เผยแพร่ให้กับพี่ๆด้วยให้รับบุญไปพร้อมกันทุกคน
ใช่
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอแต่ว่าเราสองคนขอเดินทางเข้าไปก่อนจะบอกว่าตอนนี้เหมือนน้ำจะขึ้นนะทุกคนนะถ้าดูจากตรงนี้ผมเห็นสายน้ำฝั่งโน้นเหมือนจะน้ำ
ฝนตกไง ฝนตก
จะขุ่นๆแล้วน้ำจะขึ้นปริมาณจะเพิ่มกว่าเดิมเยอะเลยนะทุกคนนะ
ใช่
ไปทุกคนจะฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง อีกทีนะครับผมรวมทั้งดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาช่วย support เราอีกหนึ่งช่องทางให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปทุกๆวันทุกคนต่อๆไปเรื่อยๆทุกคนนะไปครับผมเดินทางครับผม let's go
ไปทุกคน
เส้นทางก็จะมีกอไผ่นงไผ่หนามทุกคนนะระหว่างทางนะทุกคนนะเฮ้ยมึงนี่เสียงนกร้องมาโคตรเพราะเลย
เสียงนกร้องเพราะมากวิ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 นะ
อือหือ
ชอบป่าผมชอบมากนะเสียงสายน้ำ
ใช่
เสียงนกคือแบบมันอยู่ด้วยกันได้เลย
ยิ่งถ้ามีเสียงลมพัดผ่านโอ้โหทุกคนทุกอย่างมันครบอรรถรสทุกคนนะ ไป จะบอกว่าตอนเนี้ย เราต้องมันไปดูบ้านคนป่าทุกคนนะเพราะว่าวันก่อนเราโดนพวกไอ้นั่นมันสะกดรอยตามไปทุกคนแต่
แต่โชคดีที่ เรารับมือกับมันได้
จะไม่ไปคนเดียวเด็ดขาด
เรารับมือกับมันได้เพราะว่ามันก็ไม่มีอาวุธติดมา
ใช่ ใช่ เราต้องไม่ไปคนเดียวเด็ดขาดที่สำคัญคือต้องไปสองคนสามคนนะ เพราะว่ามันมันจะเดินด้วยกันสองคนจะมาเป็นคู่ทุกคน เล็กไปได้ป่ะเล็ก
มาได้มาได้
ว้าว แดดออกแล้วพี่พี่
แม่มีแก้วมังกรมา
เฮ้ย นี่เหรอ
มีคนเอาแก้วมังกรมากิน ไม่รู้ว่าใครนะ
ว้ายว้าย
มาถวายฤาษีหรือเปล่า
มีใครมาหาท่านฤาษีหรือเปล่า
ไป
มีคนมากินแก้วมังกรนะจ๊ะทุกคนไม่รู้ว่าใครนะ ขวดน้ำด้วย คือกล้องอะไร น้ำขุ่นหน่อยๆนะน้ำไม่ค่อยใสไป เฮ้ยแดดออกก็สวยมากเลย
ว่างนะ
อืม
ปากก็ว่างเลย
นี่ทุกคนว่าแดดออกมันจะทำให้เราดู มีเขาเรียกว่าไง มีแรงในการเดินป่าได้มากขึ้นนะ ถ้าเราเดินแบบอึมครึมอึมครึมมันทำให้ดูเหมือนง่วงนอนพี่ ถ้าฟ้าครึมๆอ่ะ
น้ำเยอะขึ้นบ่อยแน่นะ
ใช่น้ำเพิ่มปริมาณทุกคน ต้องเพิ่มเสียงพูดอะไรเพราะว่า น้ำเริ่มเสียงดังแล้ว
น้ำเยอะมากพี่พี่
ข้ามได้ปะเนี่ย
ได้ได้ข้ามหินไป นางพญา
เป็นพญามด
เป็นแม่ทัพ นางพญาใช่ปะ
ตัวใหญ่สุดนะ
อ่า
เฮ้ยชอบนี้มากเลย แสงสวยมากเลยอ่ะ
ไป
เหมือนเราเข้ามาในฟ้าเปิดเลย
ได้เข้ามาสว่างเลย
ตอนแรกตอนแรกเข้ามาแรกเหมือนฟ้าครึมๆ ถึงนี้ที่ฟ้าเปิดเลยที่สวยมากอ่ะ
ใช่สวยสว่างเลย
อู้สวยจัง
อะ
เราเดินป่าทุกครั้งก็ที่สำคัญคือลืมกระเป๋าย่ามมันไม่ได้เลยนะ เพราะเป็นของสำคัญมากๆในกระเป๋าอ่ะ
โอ้ ได้ ทำอะไรขึ้นเยอะเลย
อืม
เว้ย
โทษน้ำขึ้นเยอะจริงๆนะ นี่นะ
ดู
บ่อน้ำเพิ่มปริมาณที่สูงขึ้น มันใกล้ถึงแล้วมั้งทุกคน
ได้แล้วได้แล้ว
เราไม่รู้ว่าจะเจอท่านฤาษีหรือเปล่า เพราะว่าท่านก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้เป็นเป็นหลักเป็นแหล่งนะ ท่านไม่อยู่แบบตลอดทุกคน เฮ้ย ที่พักก่อนเล็ก
ทำไมตั้งแคมป์นี้นะ ผู้เป็นชายเหรอผู้เวทเหรอ
ไม่รู้อ่ะตรงนี้เหรอที่มาหาหญิงลับแลหรือเปล่า สาวลับแลที่นี่กันหรือเปล่า นี่มันมีร่องรอยกัน
ระวังลื่นนะ
ถางหญ้าสักเกี้ยงเลยอ่ะ เออมันโล่งเลย มาได้ปะน่ะ โอ้ลื่นนะเนี่ย มาได้เปล่า
ต้องเปียกอ่ะ อยากมาตั้งแคมป์นี้แล้ว
นานยังวะ นานหรือยัง
ไม่แน่ใจว่ะ
มีการล่องรอยกันตั้งแคมป์ อาจจะเป็นพวกเดินป่าหรือเปล่าเลย เดินป่าหาของป่าหรือเปล่าแล้วก็ อาจจะเอาจุดนี้เป็นหลักในการใช้เป็นพื้นที่ปิ้งย่างหรือ ทำอะไรที่หรือเปล่าเพราะนี้มีน้ำอะไรครบไง
ไป ข้างบนต้องถึงละ
อย่างที่บอกทุกคนนะ ถ้าใครที่จะเห็นท่านฤาษีหรือว่า เป็น
สวยมาก
อืม ท่านฤาษีก็จะปรากฏตัวเฉพาะคนที่อยากให้ท่านท่านอยากให้เห็นจริงๆนะ ไม่ได้ปรากฏหัวปรากฏตัวให้เจอกับทุกๆคนไม่ใช่นะ
อุ้ย โคตรสวยเลยอะเหมือนสวรรค์เลยอะ ทุกคนเหมือนเราอยู่อีกอีกโลกหนึ่งนะทุกคน สวยงามมาก นะ
ผมขออินเสิร์ตให้พี่ดูหน่อยนะภาพรวมเป็นไงทุกคนสวยมากตอนเนี้ย ไปครับพี่เดินทางกันต่อครับเราจะไปจุดที่ ตรงที่เป็นน้ำตกที่เราเห็นตรงหินนะทุกคนนะ จุดนั้นจุดที่เราจะไปกราบไหว้พระฤาษีกัน
สวยมากพี่
สวยจริง ป่าเขียวดูแสงแดดที่ ดูสะอาดตาดูสบายตามาก
ตรงนี้พวกเราได้ ลงไปกับ
พระราชากับพระราชาปะ
พระบิดา พระบิดานาคากับอาพระราชาเมืองบาดาลนะ
คุณพ่ออืม พระบิดา
เคยมีทางเข้าแต่ว่าผม ไม่ขอไม่ขอลงไปดีกว่าเพราะว่า
อืม
ผม คิดว่าลงไปบ่อยๆมันก็ดูไม่ดี
เราวันนี้จะขอขึ้นไปหา กราบไหว้ท่านฤาษีไม่รู้จะเจอท่านหรือเปล่านะทุกคน สวยมากเลยอ่ะ เป็นตกที่ไหลผ่านนะ น้ำเพิ่มเนี่ย สวยปะ
โอ้
ที่มีน้ำไหลตามรากไม้ต้นไทรอะสวยมากเลย
ไปไปข้างบนกัน ไว้ ดูว่านั่งนี่ก่อน
ต้องไปทางนี้เปียกแน่เลย
ฮะ
อ้อมได้ไหมอะ
มันอ้อมนี่กูแค่นี้ นี่แค่อ้อมแบบขึ้นไปนี้ ลงบน
เดี๋ยวก็ลงไป เปียกๆนะผมจะอ้อมไปข้างบนดีกว่าผมไม่อยากเปียกเลยพี่ ไปข้างบนนะ ผมก็ไปทางนี้ทุกคนนะ แต่มันก็ไปไปจบที่กันทุกคนแต่ว่าผมอาจจะอ้อมไกลกว่าหน่อย เพื่อไม่ให้ผมเปียก ผมเลยลงทุนอ้อมหน่อย ทางจะรกๆหน่อย ตรงนี้นะอ้อมจะรกมาก นั่ง ต้องแบกยาทุกคน โอ้ ได้ไหม คนมาผมมาถึงก่อนเล็กนะทุกคนเล็กมาไม่ถึงเลย โอ้ มา สวยมากเลยอะ
มันไม่อยู่เหรอ
ไม่เจอใครเลย แล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่เราเคยเจอน้องชายผม มากับ
ครอบครัว
ครอบครัวคนลับแลเออมารับที่นี่นะ
ราชา มาแจ้งข่าววันเกิด
อืม สวยมากเลยอะ นี่ก็เป็นบ่อน้ำที่สามารถอาบได้เนี่ย
สวยมากพี่พี่ เนี่ย
นั่งพักกันหมดไหม
ต้องพักก่อนตรงนี้สวยเย็นมาก
ทุกคนขอนั่งพักกันก่อนนะทุกคนนะ ค่อยว่ากันจะทำไมต่อเพราะไม่เจอท่านฤาษีทุกคน
นี่เป็นทาง มันร้อนกับน้ำซอยมันร้อน อากาศดีมาก วันนี้อาจจะไม่เจอท่านฤาษีนะ
เฮ้ย ทุกคนมาฟันไฟไผ่
ถือว่าเรานี้เรามาเอาบรรยากาศดีๆที่นี่นะ พักผ่อนหย่อนใจ รับ แสงรับลมรับ เสียงน้ำที่แบบโคตรจะดีเลย น้ำเย็นๆ สวยมาก สวยต้นไม้น่าขึ้นไปเลยนะ เย็นเลยอะ จริงๆนี่ยังไง อากาศดีจัดเลย วันนี้เราอาจจะไม่เจอท่านฤาษีนะ
ไม่เป็นไร
ห้องน้ำมา อากาศดีน่าเล่นน้ำนะทีเปียกแล้ว โอ้เล็ก
ไป
พี่สวัสดีกิต
มีคนน้องใจมา
คุณน้องชายมา แล้วมึงเรียกที่เหรอ
ใช่ ไปไปเฉยๆไม่เรียก
อันนี้กิตพี่สวัสดีกิตเขาดีครับ
เขาเขาเลยครับ
เรื่อง
อืม เรื่องอะไรวะ กูเหรออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เรื่อง
อะไร
ตอนนี้พอนี้จะคุยด้วยให้กูเข้าไปในเมืองกูบอกไปคนเดียวกูไม่เข้าไป
มึงไป
มีเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไม่กลัว เขาบอกเหรอ
แล้วไม่บอกเรื่องอะไรเหรอ
ไม่บอก
ทำไมอ่ะ
ตามตามเข้า
ข้าวที่กูเหรอ
ใช่
เรื่องอะไรวะ
ก็
เดี๋ยวให้แบบนี้เลย เพราะอะไรวะ ไม่ให้เรียกเหรอเพราะอะไรวะ แล้วเป็นเรื่องด่วนมาเรื่องใหญ่อะ แล้วคือมาตามที่จับแย่เหรอ
ใช่
แล้วไหนแล้วกัน แล้ว ผมมีอะไรบ้างที่ไง
วุ่นวายแล้ว
ไม่ได้หรอเขาก็บ่น ไม่เราไม่เคย เออที่อยู่ไม่เคย
มึงรอนี่ใช่เปล่า
ใช่เรานี่แหละ
เดี๋ยวมาเว้ย
ผมบอกถูกต้องนะ
พี่ๆครับ เมื่อสักครู่ น้องชายผมอะทุกคน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ทุกคนครับ เมื่อกี้เล็กไปเมืองลับแลกับน้องชายทุกคนซึ่งเล็กบอกว่าเล็กไม่เรียกไม่เรียกผ่านแหวนหรือว่าไม่ได้บอกอะไรทุกคนนะแต่ว่าน้องชายมากับองครักษ์แล้วก็บอกว่า พระราชาเรียก น้องผมเข้าไปเข้าไปคนเดียวนะทุกคนนะผมไม่ได้เข้าไปเขาบอกว่าให้เรียกไปให้คนเดียวคือเล็ก แล้วก็เขาไม่ได้บอกว่าจะคุยเรื่องอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรจะจะบอกเงี้ยเขาไม่ได้บอกขอให้น้องเข้าไปก่อน เข้าไปในเมืองลับแลก่อนแล้วค่อยจะบอกให้ฟังว่าเป็นยังไงเงี้ยซึ่งผมก็รอลุ้นคำตอบอยู่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องไม่ดีหรือเปล่ายังไงแต่ผมภาวนา ก็แอบตกใจว่าทำไมถึงเรียกเรียกไปคนเดียว มีเรื่องอะไรด่วนหรือเปล่า ผมก็เลย ยังไม่ค่อยสบายใจตอนนี้กลัวจะเป็นเรื่องแบบไม่ดีนะทุกคนนะก็เลย จะขอนั่งรอนี้ก่อน ซึ่ง น้องกิตน้องชายผมบอกให้รอนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวกลับมา ให้ผมรอเล็กที่ก่อนอย่าเพิ่งรีบไป แต่ผมแอบกังวลนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปปกติจะไปสองคนไง แต่ครั้งนี้ไปคนเดียวพี่ก็เลยงงว่าสรุปเป็นอะไรกันแน่ทำไมถึงให้ไปคนเดียว จะแอบคิดมากนะทุกคนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรอแล้วก็ นั่งภาวนา ให้อย่าเกิดสิ่งไม่ดีกับเด็กแล้วก็คนลับแลทุกคน ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคน เมื่อกี้น้องผมมาทางนี้ทุกคน นี่เมื่อกี้นั่งอยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็น้องก็โผล่มา ทางนี้ ผมมาตรงหลังต้นไทรต้นนี้ทุกคน ให้พี่ทุกคนภาวนาให้ปลอดภัยกลับมาทุกคนอย่าให้เกิดอะไรขึ้นไม่ดีกับเล็กนะให้สิ่งสิ่งพาคุ้มพาคุ้มครองแล้วก็ให้คนลับแล ปลอดภัย นั่งรอเล็กกันเดี๋ยวเล็กกลับมาผมค่อยอัปเดตให้พี่ฟังอีกครั้งหนึ่งนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างว่าให้เล็กเล่าให้ฟังทุกคน เราเล็กมาให้คำตอบ พี่ๆครับ ตอนนี้น้องชายหรือว่าน้องกิจก็ออกมาแล้วคนนะแต่ว่าเล็กไม่ได้ออกมาด้วยกิจเล็กอะ
ไม่ต้อง ยาย มึงกลับไปก่อนเลยก็ได้
แล้วเล็กอะเล็กอยู่ไหน
ไอ้เล็กมึงไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยว
ทำไมเป็นไรทำไมไม่ออกมา
พระราชาเขาอันนี้ไง ถ้ามันเรื่องเกี่ยวกับพวกแหวนนะเขาถือว่ามันเป็นกบฏให้กับพวกกบฏหรือเปล่า เขาเลยที่พวกกบฏรู้ที่มาของแหวนอะว่าอยู่ที่พวกมึง
อ้าวแล้วทำไมต้องสงสัยเราเราไม่บอกใครนะ
ก็เขาสงสัยเนี่ยแต่มึงไม่ต้องเป็นห่วง
ก็คือ เอาง่ายคือเล็กโดนจับไปอยู่
เขาให้ไปถามเฉยๆแบบ
เอาดีๆกิจขังเล็กโดนขังหรือเปล่า
เออ ไม่ได้โดนขังเขาแค่ให้ไป
ทำไมไม่ให้กูเข้าไปด้วยอ่ะทำไมให้เล็กเข้าไปคนเดียวอ่ะ
บอกความ กูไม่รู้เขาบอกอย่างเงี้ย
แล้วทำไมวะทำไมต้องให้เล็กไปคนเดียวไม่ให้กูเข้าไปวะ
มึงไม่ต้องเป็นห่วงถ้าเป็นอะไรเดี๋ยวพวกกูดูแลเอง
มึงมั่นใจนะ
ใช่
เล็กจะปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงก็มาที่นี่เหมือนเดิมนั่นแหละ
มารับมันกลับเหรอ
ใช่
ต้องอยู่ทั้งทั้งวันเลยเหรอไม่ให้กลับมาเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แป๊บเดียวแหละที่นู่นน่ะที่เมืองอ่ะ
กูไม่สบายใจว่ากลัวเขาแบบคิดว่าเล็กเป็นกบฏเป็นจริงแล้วจับเล็กว่าลงโทษเงี้ย
ไม่มี
ชัวร์นะ
ชัวร์
พี่พี่ครับ
เดี๋ยวไอ้เล็กออกมาเล่าความจริงให้อีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เล็กก็ไม่เจ็บตัวใช่ไหมมันปลอดภัยใช่ไหม
เนี่ยเขาก็คุยปกติเขาแค่ถามนู่นถามนี่อะ
พี่พี่ครับ ก็คิดว่าพี่คงได้ยินนะทุกคนที่น้องผมบอกมาคือเขาคิดว่า เนาะพวกเราหรือว่าเล็กอะ บอกความลับเรื่องแหวนเลยให้คนให้คนแบบพวกโจรป่าหรือเปล่าไอ้พวกกบฏอ่ะ มันหากำลังหาทางวิธีโดยการหาแหวนจากเราซึ่งเราคิดว่าความลับมันรั่วไหลออกไปหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจทุกคนอาจจะเป็นเพราะเราหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าผมเล็กไม่มีทางที่จะบอกความลับหรือว่าบอกอะไรให้คนอื่นรู้อย่างแน่นอน มันมีความลับหลายอย่างที่เราไม่ได้บอกให้พี่ เอฟ ซี รู้ซึ่งเรารู้ว่าคนลับแลแค่นั้นเองทุกคนมีหลายอย่างนะ มาลากิจแต่กูมารอพรุ่งนี้ที่นี่นะ
อืมโอ้
จริงนะปลอดภัยชัวร์นะเล็กเล็กก็ไม่เป็นไรนะ
ปลอดภัย ใช่
ผมจะขอตัวกลับก่อนนะพี่แล้วก็พรุ่งนี้จะมารับเล็กที่นี่
ก่อนเลย เดี๋ยวจะกลับแล้ว
กลับมากันใช่ปะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมนะมาที่นี่มามากี่โมงรู้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดู
จะส่งสัญญาณทางแหวนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ถ้ามีแสงก็มาเลย มา
มาที่นี่แล้วที่เดิมนะ
ใช่
โอเคคนเดี๋ยวผมฟังพรุ่งนี้ทีโอเค ดูแลด้วยมึงเป็นห่วงเลยนะดูแลด้วยรู้เปล่า
อืมเดี๋ยวดูแลเล็กเอง
โอเค ไป เจอกันยืด โชคดีนะ